นี่นะครับ หลังนี้ รอบที่2ครับ รอบแรกตัดไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาซ้ำครับปล่อยไว้ 5-6 วันแล้วนะครับ มาดูกันวันนี้จะมีน้ำผึ้งไหม จุดครบแล้วนะครับ อยู่ต้นมะม่วงหินมะพร้านนะครับ สูงประมาณ3 เมตร นี่นะครับ เมื่อ 5-6 วันที่แล้วเราได้ปาดน้ำผึ้งฝั่งนี้ไปนะครับ
จริงๆแล้วต้องปล่อยไว้20 วันนะเนี่ย
จริงๆผมจะปอไว้สัก20 วันนะ แต่ว่ากลัวมันย้ายก่อน เลยต้องมาปาดซ้ำนะครับ ถามว่าเสี่ยวหักไหม เสี่ยวนะครับ
กิ่งมันพุ
กิ่งมันมองมันเปาะๆง่ายนะครับต้นเนี้ย ผึ้งแตกหลังแล้วนะครับ หลังยาวประมาณ เมตรฟ้า น้ำผึ้งเดือน 5นะครับ
มีน้ำมั้
มีหัวน้ำเปล่าไม่รู้นะ ต้องเอาครับ ไม่งั้นเดี๋ยวย้ายก่อน เนี่ย
ยอดในหลัง
มีไหม
อ่ะไปตามมาดิ
เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆอีกทีนะครับ เดี๋ยวยืนกล้องกันนะครับ
นะฝนต้นมาเลย มา นี่นะครับเริ่มหยอดน้ำหวานในรังแล้วนะครับ ไปดูกันครับเดี๋ยวจะปาดแล้วนะครับเดี๋ยว ให้คนข้างล่างถ่าย
มือไม้หัดทายครับ กล้องยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เดี๋ยวให้มีงบประมาณก่อนนะครับ ให้ชมภาพสวยๆกันแน่ครับ เนี่ย ผึ้งแตกหลังสวยมากเลยครับ
ไฟดับ
ไฟดับนะครับ มันจะถอยไหมครับ ก็เริ่มยอดน้ำหวานที่หลังนะครับ เรากลัวมันจะย้ายก่อนเราเลยต้องมาปาดนะครับ
ขอกระป๋องหน่อย
เดี๋ยวเราจะส่งกระป๋องแล้วนะครับ นี่ครับ ผ่านแล้วนะครับ เอาเฉิงก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำหวานมีไม่มากเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเราปล่อยไว้ไม่กี่วันเอง เห็นไหมน้ำหวานหยดเลยนะครับ เริ่มยอดเกสรที่หลังนะครับ เห็นน้ำหวานครับหยดที่กระป๋องนะ เบครัวนี้เยอะนะ ฟังทางนี้นี่ ยังอยู่เป็นปั่นเลยนะ มืดๆนะครับตรงนี้ หนัก <laughs> เดี๋ยวหักเหมือนกันนะ เพราะว่ามัน กิ่งพวกนี้มันจะเปราะบางง่ายนะครับ นี่ครับ เสียงพึ่งครับ
รับดิ
มันผม
เอาส่วนต้นนะ
หยิบกล่องก่อนนะครับผม พอได้ไป ครับ ทิ้งเรือนั้นนะครับ นี่เห็นผึ้งไหมครับ ผึ้งจำนวนมากนะครับ ตอนนี้เราก็ จะลงแล้วนะครับ ก็ได้มาประมาณหนึ่งกระป๋องนะเดี๋ยวเราจะไปคั้นน้ำหวานกัน เนี่ย เชิญครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมทุกคนครับ